ต้องแยกกันนะ ออนไลน์กับเครือข่ายเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะ ธุรกิจเครือข่าย เป็นธุรกิจ เป็นแพลตฟอร์ม ที่ให้เรามีสินค้า ให้เราไปกระจายสินค้าไปเป็นคู่ค้ากับบริษัทเครือข่าย ไปสมัครเป็น distributor ได้สิทธิ์ในการกระจายสินค้าในราคาขายปลีกขายส่ง แล้วก็ได้สิทธิ์ในการรับรายได้จากการสร้างทีมเนี่ยเครือข่าย นะเป็นเป็นเป็น ธุรกิจเป็นบริษัทที่จับต้องได้คราวนี้ออนไลน์อ่ะ ต้องตีความหลายๆอย่าง ตีความแบบแรกคือ การตลาดออนไลน์อันนี้เป็นช่องทางในการทำการตลาด YouTube Facebook Instagram TikTok ไลน์ โอ เอ เห็นไหม เป็นช่องทางที่เราสามารถที่จะเอาธุรกิจเครือข่ายมาทำการตลาดผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้เจอรายชื่อคนที่สนใจจะได้สปอนเซอร์เขาเข้ามาแล้วมาร่วมสร้างทีมกับเรา นี่คือการตีความอย่างที่หนึ่ง ตีความแบบที่สองธุรกิจออนไลน์ซึ่งก็คือธุรกิจเครือข่ายนั่นแหละ แล้วพอเข้ามาในอยู่ในโลกออนไลน์ก็มาเรียกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเป็นออนไลน์ ผมไม่ get กับคำว่าออนไลน์แต่คนชอบพูดว่าทำออนไลน์ ไม่ get เขาพูดไม่ไม่ไม่ชัดเจน เราจะทำผ่านออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ไม่ชัดเจนจริงๆต้องแยกให้ชัดเจนว่า มันคือธุรกิจเครือข่ายนั่นแหละ ไอ้ธุรกิจที่โฆษณาอยู่ใน อยู่ในอินเทอร์เน็ตคอร์สออนไลน์เก้าสิบเก้าบาทนัดเจอที่นู่นนั่นผมฟันธงได้หมดเลยพวกเนี้ยธุรกิจเครือข่าย ไปดูเลย จะอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ ธุรกิจเครือข่ายทั้งนั้น เป็นรูปแบบของการสร้างทีม กระจายสินค้าทั้งนั้น แต่เอามาทำในโลกออนไลน์เลยเรียกตัวเองว่าธุรกิจออนไลน์ จริงๆมันคือ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยแหละ แต่ว่า เอ่อเรียกให้มันไฮโซขึ้นแล้วก็ทำให้ไม่ถูก Facebook หรือว่า YouTube แบน มาในรูปแบบของโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์แต่ปิดด้วยธุรกิจเครือข่าย คือมองปุ๊บรู้ปั๊บเลยเพราะอะไรเพราะเข้าใจระบบ ทำมาก่อนพวกนี้เกิดอีก ทำมาก่อนพวกนี้เกิดอีกเห็นภาพไหม นะ การตีความแบบที่สาม ทำธุรกิจออนไลน์จริงๆ ขายของออนไลน์จริงๆ ขายสินค้าขายผ้าขายอะไรเนี่ย เป็นเป็นอีคอมเมิร์ซจริงๆนี่ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าออนไลน์กับเครือข่ายอันดีกันดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันหมดเลย ถ้าเครือข่ายมาอยู่ในออนไลน์ยิ่งดีเพราะอะไรเพราะมีพลังทวีของการสร้างทีม ขายของออนไลน์อย่างเดียวมันก็เหนื่อยนะถ้าไม่มีพลังของคนอื่นมาช่วยมันเลยต้องมี affiliate ขนาด Lazada กับ Shopee ยังมี affiliate เลยถูกต้องไหม นะเพราะฉะนั้น คงพอจะได้ไอเดียนะว่าดีดีเหมือนกันหมด ถ้าเอาธุรกิจไหนก็ตามมาจับ ช่องทางในการทำการตลาดออนไลน์จะกระจายได้ทั่วโลก เพราะฉะนั้นการตลาดออนไลน์ดีมาก ไม่มีพื้นฐานเลยเข้าเรียนรู้ได้ไหมได้ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานบอกเลยผมเนี่ยชอบสอนคนไม่มีพื้นฐาน นะ เพราะคนไม่มีพื้นฐานนี่แหละ คนที่มาใสๆสวยๆเลยนี่แหละสอนง่าย พวกเก่งกากันมาจากที่อื่นเนี่ยสอนยาก ไม่ค่อยสำเร็จหรอก เวลารับคนทำธุรกิจเครือข่ายผมชอบใสๆเพราะอะไรเพราะผมจะได้บรรจุ วิธีคิดที่ถูกต้องลงไปในสมองเขาได้ วิธีการที่ถูกต้องแต่พวกเก่งมาจากที่อื่นเนี่ยผมมักมักพิจารณาไม่รับ สอนยากอีโก้เยอะติดวิชาจากที่อื่นมา จนกว่าจะต้องมาคุยกันก่อนว่า ถ้าจะมาร่วมเป็นหุ้นส่วนในทีมของผมเนี่ย นั่นหมายความว่า คุณจะต้อง ทำตามในแบบที่ผมแนะนำนะ ไม่งั้นผมไม่ทำงานด้วยนะเสียเวลาเพราะอะไรเรียกว่า มันพูดง่ายๆผม A เขา B ผมซ้ายเขาขวามันจะสำเร็จไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นเสียเวลาไม่รับเลยนะไม่รับเลย การสปอนเซอร์ยังไงให้คนเชื่อ ง่ายนิดเดียว แต่คนเป็นทั่วมาทั่วไปไม่รู้ ความคิด นะของคนที่เรากำลังสปอนเซอร์เขาเนี่ยเวลาเรานั่งสปอนเซอร์เขาเนี่ย คนที่กำลังฟังเราสปอนเซอร์เขาจะคิด อะไรเยอะแยะมากมาย แต่เขาจะคิดอยู่แค่สองคำถาม ในหัวเขาก่อนที่เขาจะตัดสินใจควักเงินสมัครทำธุรกิจกับเรา ความคิดแรกก็คือ ไอ้คนที่พูดเปล่าเปล่าเปล่าเนี่ย ไอ้ทีมนี้ทั้งทีมเนี่ย upline เอ่ยมานั่งลุมชั้นสามสี่คนเนี่ย มันจะช่วยฉันประสบความสำเร็จได้ไหม นี่คือความคิดที่อยู่ในหัวเขา ยิ่งพวกคนไม่มีประสบการณ์มาก่อนยิ่งต้องหาที่พึ่งถูกไหม แล้วถ้าเรา ยังไม่น่าเชื่อถือ พูดอะไรก็ถามอะไรก็ตอบไม่ได้แล้วเราดันพยายามจะตอบอีกเนี่ยจบเลยนะ ถ้าเป็นทีมผมเนี่ยผมจะบอกเลยนะอย่าตอบ ห้ามตอบ ยิ่งตอบยิ่งจบ เพราะนักธุรกิจใหม่ สมัครเข้ามาทำธุรกิจมันจะตอบได้ไหมเล่า แล้วรีบไปชวนคนแล้วพอเขาถามคือธุรกิจอะไรแผนเป็นยังไงเออเออเออเห็นไหมความน่าเชื่อถือไม่มีแล้ว ในใจเขาจะคิดแล้ว มาชวนฉันบอกธุรกิจร้อยล้านพันล้านเราจะรวยได้การถามอะไรตอบไม่ได้สักอย่าง นี่ไง คนชวนเนี่ยจะช่วยฉันสำเร็จได้ไหมไม่ได้ พูดไปเลยสามชั่วโมงยังไงก็ไม่สมัคร จริงหรือไม่จริง ท่านเคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า วิธีการแก้ไข คือเวลาสปอนเซอร์ อย่าตอบเองให้ upline ตอบ เวลาเขาถาม ให้เรียนรู้วิธีการหลีกเลี่ยงที่จะไม่ตอบ แล้วเรียนรู้วิธีการที่จะทำให้ ตัวคนถามมาเจอกับสปอนเซอร์ของเราแล้วเดี๋ยวสปอนเซอร์ของเราก็จะ ตอบคำถามให้ จบ